Huggy คืออยากจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยนะ เพราะนายเลยเนี่ย เรามีเรื่องต้องคุยกัน เดี๋ยวนะ ลืม password เขียวชมพูเหลืองแดง เรามีเรื่องต้องคุยกัน Huggy เมื่อคืนรอนานมาก นายก็ไม่มา นายยังอยู่ใช่ไหม Huggy ถึงแม้ว่าจะมี chapter 2แล้วแต่นายก็ยังอยู่ตรงนี้ อ่ะ Huggy ว่ามาสิหา high five ก่อน คือเมื่อคืนเนี่ยรอตั้งแต่4 ทุ่ม ยาวจนถึงตี 1นายก็ไม่มา เรื่องที่ผมพูดอยู่นะครับ คือเกม Project Playtime นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะออกมาเมื่อวานหรือว่าวันนี้อย่างช้านะครับ แต่ว่าปรากฏว่ายังไม่ออกมานะฮะ คือ Huggy นายมีอะไรจะบอกไหมนายเป็นคนวงใน นายก็เล่นภาคนู้นด้วยนี่ อะไรนะ ไปดูที่ Twitter ได้ได้ได้ คือจริงๆ เมื่อวานตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ย น่าจะเป็นเวลาที่เกมนี้ปล่อยออกมาให้เล่นกันแล้วนะครับ แต่ว่าคนก็รอกันเยอะนะฮะ เกมก็ยังไม่ปล่อยให้เล่นกัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มบ้านเราเนี่ยประมาณช่วงสายๆบ้านเขานะครับ อันนี้คือที่หน้า Twitter ของ Project Playtime ซึ่งเป็น Official ของเกมนี้นะฮะ โพสต์เอาไว้เมื่อ 10 ชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งไม่ใช่ตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ เวลาเลยมาแล้วนะฮะ เขาโพสต์บอกว่าเขาเนี่ยกำลังแก้บั๊กอยู่นะครับ ก่อนที่จะปล่อยเกมออกมาให้เล่นกัน แต่เขาตั้งใจว่าจะปล่อยให้เล่นกันในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆก็คือเมื่อวานของบ้านเรานะฮะ แล้วก็โพสต์รูปนี้มานะฮะ ซึ่งเป็นน่าจะเป็น skin นะครับ Huggy Wuggy มี skin อันนี้ด้วย Killy Willy ซึ่งเป็น skin ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น fan-made นะ เพราะว่าตัวจริงๆเนี่ยไม่มี skin นี้ ในเกมจริงๆไม่มีตัวนี้ Mommy Long Legs มือเป็นปลาหมึก แล้วก็ผู้เล่นเป็นหุ่นยนต์นะฮะ อันนี้ก็ผู้เล่นใช่ไหม เป็นกระป๋องเป็นถังอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีเจ้า Boxy Boo นะครับเป็นหุ่นยนต์ ข้างล่างนี้ก็น่าจะคน อันนี้ก็น่าจะคนนะฮะ เป็นหน้ากากอีกาดำมือเป็นทองคำนะครับ ก็มีคน 4 คนข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็น Mommy Long Legs Huggy Wuggy ชื่ออันนี้คือชื่อ Killy Willy นะฮะ เป็นตัว Killy Willy ซึ่งเป็น fan-made แต่มาเป็น skin ของ Huggy Wuggy นะครับ แสดงว่ามีในเกมอยู่แล้วแน่นอน โพสต์รูปมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ skin หุ่นยนต์ของ Boxy Boo นะครับ นี่คือโพสต์แรกที่เขาโพสต์หลังจากที่คนรอมานานนะฮะ ใน Discord นี่คือแบบโอ้โหโวยวายกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าการที่เปิดเกมมาแล้วมีคนสนใจ มีคนรอที่จะเล่น ดีกว่าเปิดเกมมาแล้วไม่มีคนสนใจเงียบๆนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบบอกหน่อยนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนรอไม่ได้นอน อันนี้คือโพสต์แรกนะฮะ มาอีกโพสต์หนึ่งฮะ เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วจากตอนที่ผมอัดตอนนี้นะครับ1ชั่วโมงที่แล้วก็คือตอนเที่ยงของเรานะครับ เขาบอกว่าขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้รอที่จะเล่นกันในวันนี้นะครับ พวกเราทำงานกันอย่างหนักอย่างไม่หยุดนะครับ เพื่อที่จะทำในด้านของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ด้านหลังบ้านของเซิร์ฟเวอร์ คือก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าไม่ใช่เปิดเกมมาแล้ว เจอบั๊กเจอ glitch เซิร์ฟเวอร์ล่มอะไรอย่างนี้ มันจะหนักเข้าไปใหญ่นะฮะ สู้แบบไม่เปิดมาก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งอันนี้เป็นรูปภาพนะฮะ เป็น skin เหมือนกัน Boxy Boo เป็นเบอร์เกอร์เหรอ แล้วก็มีเจ้าบันนี่นะฮะ บันนี่ชื่อเต็มชื่ออะไรแล้ว ผมจำชื่อไม่ได้ บันนี่ แล้วก็ผู้เล่นเป็นโครงกระดูกนะฮะ skin เยอะมาก แล้วก็โพสต์ต่อมาอีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าตัวเกมเนี่ยจะปล่อยออกมาให้เล่นอย่างเร็วที่สุดนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะฮะ ขอบคุณที่รอนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เลยยังไม่ได้เล่นนะครับ ในโพสต์ Twitter เมื่อกี้จริงๆก็ยังไม่เคลียร์เวลานะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นในวันนี้ให้ได้นะครับ ก็คือวันที่ 6 วันที่ 6 จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเป็นเวลาบ้านเขาก็เลยมาแล้วนะฮะเขาก็เลยมาบอกในทาง Discord นะครับที่ Twitter ไม่ได้โพสต์ ใน Discord เนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถเปิดให้เล่นวันนี้ได้ทันแล้วนะครับ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว แล้วก็ทุกคนก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะเพื่อทำให้เกมสมบูรณ์ให้ออกมาเล่นกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโพสต์ที่ Discord เหมือนกันนะครับ คุณไอแซคเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของเกม Poppy Playtime เลยนะฮะเขาก็โพสต์เหมือนกันนะครับว่าเราพยายามอย่างเต็มที่สุดแล้ว แล้วก็มันไม่สามารถทันได้ในคืนนี้นะฮะเวลามันเลยมาแล้วด้วยนะครับ ก็พยายามที่สุดนะฮะขอบคุณทุกคนที่รอที่จะเล่นเกมนี้ สรุปว่าวันนี้นะครับวันที่ 7 บ้านเราเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์นะฮะว่าเกมนี้จะปล่อยมาเล่นหรือเปล่า เพราะว่าเขาคงต้องแก้ให้แบบครบ 100%ก่อนนะครับ ดีกว่าปล่อยเกมมาแล้วเล่นแล้วมีปัญหานะฮะมันจะแก้ยากขึ้นนะครับ อ่ะ Huggy high five อีกรอบหนึ่ง ทำไมอะ Huggy เราก็แตะมือประจำดิ โธ่ เรารอนายอยู่นะ นายในชุดคิลลี่วิลลี่นี่ดูโหดมาก เพื่อนนายหรือว่านายเอง ตาแป๋วเชียว เดี๋ยวตัวเกมมาเมื่อไหร่นะฮะจะรีบเล่นทันทีเลยนะครับ ผมก็อยากรู้นะว่าเกมเป็นยังไงนะครับ เล่นยังไง เจอกันใหม่เมื่อเกมออกมานะครับ